สวัสดีครับพบกับพี่ภูอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการปันศิลป์ปันสุขกับช่วงปันกันเล่นวันนี้ก็อยู่กันที่ EP 22 แล้วนะฮะวันนี้เราจะมารวบรวมเทคนิคพื้นฐานนะครับที่ใช้ในการฝึกกีตาร์นะครับอาจจะมีเทคนิคอะไรบ้างนะครับไปลุยกันเลย มาดูเทคนิคแรกก่อนนะครับ Hammer On นะฮะเป็นยังไง Hammer On เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือการเล่นโน้ตเสียงต่ำไปเสียงสูงโดยที่ดีดแค่ครั้งเดียวนะฮะดีดครั้งเดียวเลย และใช้นิ้วอีกนิ้วหนึ่งเนี่ย ในการเคาะลงไปนะฮะ จะเป็นอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมฮะอันนี้ก็คือ hammer on ส่วน pull off นะฮะก็คือเสียงสูงแล้วไปต่ำนะครับโดยที่ pull off นะจะไม่เหมือน hammer on ตรงที่ว่าเราจะต้องกด2โน้ตหรือ2ช่องเนี่ยพร้อมกันนะครับเสร็จแล้วดีดโน้ตที่สูงกว่า แล้วเกี่ยวสายออกนะฮะ เห็นไหมฮะ เกี่ยวสายออกหมายความว่ายังไงก็คือเราจะออกแรงที่นิ้วอย่างในตัวอย่างที่ภูเล่นนี่นะครับจะเป็นนิ้ว1กับนิ้ว3นะครับพอเราดีดแล้วเนี่ยเราจะเอานิ้ว3เนี่ยเกี่ยวลง สังเกตว่าพี่ภูไม่ต้องดีดก็ได้ เห็นไหมมันจะมีเสียงเลยนะฮะเราก็สามารถทำอย่างนี้ได้นะถ้าเราจะใช้เทคนิคเขาเรียก trill ทีนี้เราก็จะดีดเสียงสูงก่อนเสร็จแล้วจะต้องกดเสียงที่ต่ำกว่าทิ้งไว้นะครับแล้วเกี่ยวออก เห็นไหมฮะถามว่าไม่เกี่ยวไม่ออกแรงเกี่ยวนิ้วได้ไหมครับก็จะเสียงจะเป็นอย่างนี้นะฮะ มันจะเบากว่านะครับฉะนั้นเราต้องออกแรงเกี่ยวมานิดนึงนะครับ สายที่2ก็ทำได้ นะแต่เราจะเกี่ยวเบาๆนะ ไม่ให้มันไปรบกวนสายอื่น ทีนี้มันก็สามารถเอา hammer on แล้วก็ pull off มารวมกันได้นะครับ เห็นไหมฮะ ถามว่านิ้วก้อยหรือนิ้วอื่นได้ไหมนะฮะนิ้ว2นิ้ว4ก็ได้ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็เป็น hammer on แล้วก็ pull off ดีดครั้งเดียวเลยเดี๋ยวนะดีดครั้งเดียว แล้วก็เกี่ยวออกHammer on ต่ำไปสูง pull off สูงไปต่ำนะครับยังไงก็ไปลองดูนะครับแต่ละเพลงก็จะอาจจะมีจุดที่ใช้ไม่เหมือนกันนะครับอันต่อไปนะครับคล้ายๆกันเลยแต่เรียกว่าสไลด์นะฮะสมมุติว่าอันนี้คือ hammer on สไลด์คือการดีดเสียงที่ต่ำกว่าแล้วสไลด์ไปที่เสียงที่สูงกว่านะครับหรืออาจจะไปที่เสียงที่ต่ำกว่าก็ได้นะฮะแต่ตอนนี้คือเราจะไปที่เสียงสูงกว่านะครับก็ดีดไปเลยทีเดียวแล้วยังออกแรงกดอยู่นะครับแล้วก็สไลด์ไปจุดที่เราต้องการ ไปที่เสียงต่ำกว่าก็ได้ ทีนี้ต้องระวังนะฮะลูดแรงเกินไปครับจะรู้สึกร้อนที่นิ้วได้นะครับต้องระวังนิดนึง เอามาผสมกันก็ได้ ถ้าสไลด์จากเสียงสูงไปต่ำนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ เสียงในการโซโล่แบบนี้ก็มีครับ อันนี้คือการสไลด์แบบรวดเร็วนะ แม่ไปลองดูนะครับ อันต่อไปก็คือ mute นะฮะ ครั้งแรกที่ภูได้สอนทุกคนไปนะครับ จะเป็นการใช้ power chord แล้วก็ใช้มือขวานะฮะ อุ้งมือขวาอุดไว้ตรงช่วงของสะพานสายตรงนี้นะฮะ อันนี้ไม่ยากนะฮะ แล้วก็สนุกดีเท่ดีด้วยนะครับ แล้วมันก็จะมี mute ที่ใช้ในการโซโล่บ้างนะครับ ตัวอย่างก็คือในเพลงของ Charlie Puth นะครับ Attention นะฮะ ก็จะเป็นการใช้เทคนิค mute ในการโซโล่ intro นะฮะ นอกจากจะมีโซโล่แล้วก็ใช้สไลด์นะฮะ คอร์ดก็สามารถสไลด์ได้เช่นกันนะครับพี่ภูยกตัวอย่างนะครับ หลักการเดียวกันเลยก็คือสมมุติเราต้องการจะเล่นคอร์ด E flat major 7 อันนี้นะฮะ แล้วก็สไลด์แค่ช่องเดียวพอนะฮะ จากช่องที่ 5 นะครับ ไปช่องที่ 6 นะครับ บางครั้งถ้าเราเล่นกับเพื่อนๆ แล้วมีเสียงเบสนะ เราสามารถตัดเบสออกก็ได้นะครับ ก็เล่นแค่ 4 สายล่างหรือ 3 สายล่าง แล้วแต่เราดีไซน์ได้เลยนะฮะ เล่นคนเดียวจะรู้สึกว่ามันโล่งๆหน่อยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม นอกจากนี้จะมีเทคนิคที่เรียกว่าเล่นคู่ 8 นะครับ หรือ octave นะครับ อันนี้พี่ภูยกตัวอย่างก่อนแล้วกันนะ อันนี้พี่ภูต้องการเล่นโน้ตตัว C นะครับ พี่ภูต้องการเล่นโน้ตตัว C มันอยู่ที่สายที่ 3 ช่องที่ 5 ทีนี้การจะเล่นคู่ 8 นะครับ คิดง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ครับ เราต้องการเล่นโน้ตตัวนี้นะครับ ให้นับไปอีก 3 ช่องนะครับ 1 2 3 แล้วใช้นิ้วที่ 4 นิ้วก้อยเนี่ย กดลงสายที่ 1 สาย 3 จะคู่กับสาย 1 นะครับ ทีนี้ก็จะได้คู่เสียงมาละ นี่นะครับ เราต้องการเล่นโน้ตนี้นับไป 1 2 3 แล้วก็อยู่สายที่ 1 นี่ ทีนี้สังเกตว่ามันจะไม่ได้เล่นสายที่ 2 ใช่ไหมครับ เราก็จะใช้นิ้วชี้นิ้ว 1 เราเนี่ยแตะสายที่ 2 ไว้นิดหนึ่ง ไม่อย่างนั้นมันจะมีเสียงอย่างนี้ครับ เห็นไหมว่ามันมีเสียงที่เราไม่ต้องการเกิดขึ้นนะครับ เราก็กดข้อนิ้วลงมานิดนึง นี่นะฮะ ประมาณนี้ นอกจากคู่สาย 1 กับสาย 3 เนี่ยก็จะมีสาย 4 กับสายที่ 2 นะครับ จะเว้นช่องว่างเหมือนกับสายที่ 3 กับ 1 นะครับนี่นะฮะ4กับ 2 3 กับ 1 ส่วนสายที่ 5 นะครับจะคู่กับสายที่ 4 จะเว้นแค่ 2 ช่องนะครับเห็นไหมต้องการเล่นโน้ตตัวนี้นับไปเลย 1 2 แล้วใช้นิ้ว 3 นะครับ สาย 6 แน่นอนก็ต้องคู่กับสายที่ 4 นะครับและกดเหมือนกันเลยเหมือนกับคู่สาย 5 เลยนะครับ นี่ครูยกตัวอย่างนะครับเพลง Start จากวง Depapepe นะครับวงของญี่ปุ่นครับเป็น Acoustic Duo นะครับผม จะยากหน่อยนะครับใครที่ต้องการฝึกเทคนิคกีตาร์นะครับสามารถไปลองติดตามวงนี้ได้นะครับ Depapepe นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับ EP นี้ลองไปฝึกตามกันดูนะครับพี่ภูเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนครับผม ใครที่มีคำถามสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถทักมาสอบถามกันได้เสมอนะครับยังไงก็ต้องขอฝาก EP นี้ไว้ด้วยนะครับพี่ภูและทีมงานก็ต้องลาไปก่อนนะครับขอให้มีความสุขในการฝึกกีตาร์และอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ